โปรแกรม Adobe InDesign ซี เอส หก เป็นโปรแกรมสำหรับจัด Layout หรือหนังสือ และในโปรแกรมยังมีเครื่องมืออำนวยความสะดวกมากมาย ที่ช่วยให้งานจัด Layout เอกสาร หรือหนังสือที่มีจำนวนหน้ามาก ๆ ทำได้ง่ายดายและรวดเร็ว ส่วนประกอบของ Adobe InDesign ซี เอส หก แยกออกเป็นส่วนต่าง ๆ ดังนี้ แถบคำสั่งเมนูบาร์ Control Panel Panel เครื่องมือ หรือ Tool Panel Panel การทำงาน ปุ่มไอคอนสำหรับเปิด Panel ขึ้นมา การสร้างเอกสารใหม่ การสร้างเอกสารใหม่ใน InDesign จะสามารถทำได้ สาม รูปแบบ ได้แก่ Document Book และ Library ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิธีการสร้างเอกสารใหม่แบบ Document ซึ่งเป็นเอกสารเบื้องต้นที่ใช้ในการทำงานต่างๆ โดยเราสามารถสร้างและตั้งค่าให้เอกสารได้ดังวิธีการต่อไปนี้ คลิกที่เมนูไฟล์ New Document หรือกดปุ่ม Control N เพื่อสร้างเอกสารใหม่ คลิกเลือก Facing Page เพื่อสร้างเอกสารหน้าคู่ เลือกประเภทสร้างเป็น Print เพื่อใช้งานด้านสิ่งพิมพ์ กำหนดจำนวนหน้าและเริ่มต้นหน้าที่เท่าไหร่ กำหนดแนวของเอกสารและด้านของการเข้าเล่ม เลือกขนาดเอกสารตามค่าเริ่มต้น หรือระบุขนาดเอง โดยให้ระบุหน่วยของเอกสารด้วย ระบุจำนวนเส้นบอกแนวคอลัมน์ ระยะห่างระหว่างคอลัมน์ ระบุค่าเพื่อเว้นระยะจากขอบเอกสารทั้งสี่ด้าน คลิกปุ่ม More Options เพื่อปรับค่าเพิ่มเติม กำหนดค่า Bleed และ Slug หลังจากนั้นคลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้เอกสารใหม่ตามที่ค่ากำหนดไว้ การตั้งค่าเอกสาร หลังจากที่เรียนรู้วิธีสร้างเอกสารไปแล้ว ในหัวข้อนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการตั้งค่าเอกสารแบบละเอียด เพื่อให้ทราบว่าการกำหนดค่าแต่ละส่วน มีผลอย่างไรกับเอกสารบ้าง โดยค่าการปรับแต่งต่างๆ มีดังนี้ Intent Intent คือการกำหนดรูปแบบเอกสารตามลักษณะงาน ซึ่งมี สาม แบบได้แก่ Print คือการสร้างเอกสารสำหรับงานสิ่งพิมพ์ เว็บ คือการสร้างเอกสารสำหรับการแสดงผลบนเว็บ Digital Publishing คือการสร้างเอกสารสำหรับแสดงบนอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ Facing Page เป็นตัวเลือกสำหรับเอกสารแบบสิ่งพิมพ์ เมื่อเราคลิกเลือกก็จะได้เอกสารแบบหน้าคู่ แต่ถ้าหากไม่คลิกเลือก จะได้เอกสารแบบหน้าเดี่ยว Page Size คือการกำหนดขนาดเอกสาร โดยเลือกตามค่าเริ่มต้นที่โปรแกรมกำหนดให้ หรือสามารถกำหนดเอง แต่จะต้องระบุหน่วยกำกับไว้ด้วย เช่น ไอ เอ็น ซี เอ็ม หรือ พี เอ็กซ์ Primary Text Frame เป็นตัวเลือกสำหรับการแสดงแบบ Liquid Layout ซึ่งเหมาะกับเอกสารที่ต้องการแสดงบนอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ ที่มีขนาดไม่แน่นอน โดย Layout จะมีขนาดแปรผันไปตามขนาดอุปกรณ์ Orientation เป็นการระบุแนวเอกสาร โดยเลือกได้สองแบบ Portrait คือการสร้างเอกสารแนวตั้ง Landscape คือการสร้างเอกสารแนวนอน Binding เป็นการระบุด้านการเข้าเล่ม เย็บเล่ม โดยเลือกได้สองด้าน Left to Right เป็นการกำหนดให้เข้าเล่มด้านซ้าย เป็นค่ามาตรฐานของหนังสือที่เปิดจากด้านหน้าไปด้านหลัง Right to Left เป็นการกำหนดให้เข้าเล่มทางด้านขวา สำหรับหนังสือที่เปิดจากด้านหลังมาด้านหน้า เช่น หนังสือภาษาญี่ปุ่น Column Gutter เป็นการกำหนดเส้นบอกแนวคอลัมน์บนเอกสาร และระยะห่างระหว่างคอลัมน์ ซึ่งค่าทั้งสองค่านี้สามารถปรับปรุงใหม่ได้ภายหลัง Margin เป็นการระบุเส้นขอบเอกสารทั้งสี่ด้าน ซึ่งเราสามารถกำหนดให้เท่ากันได้ทั้งสี่ด้าน หรือกำหนดแบบอิสระ แต่จะต้องคลิกปุ่ม Mark All Settings the Same ออกก่อน Bleed เป็นออปชันเสริมที่ต้องคลิกปุ่ม More Options ถึงจะสามารถกำหนดค่าได้ โดยค่า Bleed จะถูกกำหนดเพื่อเผื่อพื้นที่การตัดขอบเอกสาร ซึ่งมักเว้นไว้ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร Slug เป็นออปชันเสริมที่ต้องคลิกปุ่ม More Options ถึงจะสามารถกำหนดค่า Slug ได้ จะเป็นการเผื่อพื้นที่ไว้ในกรณีมีการพรูฟเอกสาร โดยจะแสดงข้อความโน้ตหรือคอมเมนต์ที่ระบุไว้ การสร้างพรีเซตเอกสารใหม่ เราสามารถบันทึกพรีเซตซึ่งเป็นค่าที่เรากำหนดไว้ ขณะที่สร้างเอกสารในรูปแบบมาตรฐาน หากเราต้องการสร้างเอกสารใหม่ด้วยค่าเดิม ก็สามารถเรียกใช้ได้ทันที โดยมีขั้นตอนต่อไปนี้ หลังจากตั้งค่าเอกสารไปแล้ว ให้คลิกปุ่ม Save Preset ตั้งชื่อ Preset แล้วคลิกปุ่มโอเค จะปรากฏชื่อ Preset ที่สร้างไว้ทันที คลิกปุ่มโอเค เมื่อบันทึก Preset เสร็จเรียบร้อย การปรับปรุงรูปแบบเอกสาร หลังจากที่เราสร้างเอกสารมาแล้ว แต่เราต้องการแก้ไขขนาด หรือรูปแบบต่างๆ เราสามารถทำได้โดยคลิกที่ ไฟล์ Document Setup เราก็จะสามารถแก้ไขได้